ก็วันนี้เราจะมาสอนการทำเซิร์ฟเวอร์ XAMPP นะ ก็ก่อนจะเริ่มสร้างเซิร์ฟเวอร์ XAMPP นะ ก็อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีเครื่องมือพื้นฐานอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะ ตัวแรกจะชื่อว่า Visual Studio Code นะ จะเป็นText Editor เป็นตัวเขียนโค้ดนะ เอาไว้เราเวลาเขียนโค้ดเขียนสคริปต์นะครับผม ส่วนโปรแกรมที่ 2 ก็จะเป็นตัว XAMPP นะ เป็นตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เอาไว้รัน MySQL ด้วย ต่อมาเราก็จะมาติดตั้งตัวแรกก่อนนะ จะเป็น Visual Studio Code นะ ก็เดี๋ยวเราไป Google นะ ก็ให้พิมพ์คำว่า Visual Studio Code นะครับ Studio Code นะ ก็เข้าไปที่ visualstudiocode.com แล้วก็ดาวน์โหลด for Windows นะ มันก็จะดาวน์โหลดให้นะ แล้วก็ I accept นะครับ แล้วก็ next ครับ นี่ก็ผ่าที่มัน setup ลงไปนะ แล้วก็ next ไป next ไปครับ show create a desktop icon นะครับ แล้วก็ next ครับ install เลยครับ โอเค จากนั้นเมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วกด finish ได้เลย โอเค มันจะเข้าโปรแกรมนี้ โอเค อันนี้ผมเปิดค้างไว้ เสร็จแล้วเราปิดไปก่อน จากนั้นไปที่ตัวโปรแกรมที่2ก็ชื่อว่า XAMPP นะ เดี๋ยวเราไป Google กัน แล้วก็พิมพ์ไว้ว่า XAMPP นะ แล้วก็กดนี่อันแรกเลย แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะ ก็ผมจะเลือกเป็นตัวนี้เลยเวอร์ชันนี้โอเคเดี๋ยวมีกี่เวอร์ชันรอนะครับ แล้วมันจะดาวน์โหลดขึ้นมานี่ เดี๋ยวโอเคทุกคนรอหน่อยเราจะรอสักครู่นะ ผมจะหยุดคลิปก่อนรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับทุกคน ครับ จากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กดเปิดโปรแกรมได้เลยนะ โอเค กด yes นะ รอนะ โอเค มันจะขึ้น welcome XAMPP นะ แล้วโอเคไปครับ กด next นี่ก็กด next ครับ อันนี้ select folder นะ ที่ให้ XAMPP มันติดตั้งลงไปนะ เราก็จะกด next เลย ให้ไปที่ไดรฟ์ C เดี๋ยวสักครู่นะทุกคน โอเคครับมาเราก็กด next ไปเลยนะ แล้วกดเลือกภาษานะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วกด next ครับ รอสักครู่ครับ รอมันดาวน์โหลดครับ เดี๋ยวผมจะ pause คลิปไว้กันนะ ก็เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กด finish ได้เลยนะครับ โอเค ครับก็เราก็ปิดไปเลยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ในเรื่องการติดตั้งเครื่องมือพื้นฐานในการสร้างแล้วก็การเปิด Gta san SAMP นะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะสอนเกี่ยวกับการติดตั้งหรือการเป็นการดาวน์โหลดสคริปต์จากทางเว็บหลักเขาอะเว็บของ XAMPP เขาเลยนะก็เดี๋ยวเราไปดู EP ต่อไปกันเลย ครับก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ